นั่งเนี่ยก็หอมดีอะ
Goat Simulator อายุแล้วทุกคนนะครับอยู่กับพี่
เอาอย่างในห้อง
กับ ผมนะครับนารากร
นั่งห้องนอนนี่อ่ะ
ครับ ก็ เสียงแล้วก็เดี๋ยวมารวมกับ กินลูกอมเลย เราฟังผม รวมใจนะครับ ฟังตรงนี้ มัน ไม่ ได้ กระโดดก็ได้กระโดดก็ได้นี่ไง โอเคก็นี่ไง ปอ ปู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 โอ้ย โมบิไซ โอเค เพิ่มคำด้วย หลายตัวนี่ก็คือนี่ก็คือ อะ ขึ้นกันแล้ว อะ มันลูกก็ซ้ำอีก แจกลูกเบสบอลวะ แจกลูกเบสบอล ไม่ถึงอ่ะ
บอกมันรอแล้วยกโทรมาไอ้เหี้ย
อุ้ย
นะมันยังอยู่สารกลางอยู่อ่ะว่ามันจะถึงบ้านมันไปหาที่บ้านมันต้องก่อนเนี่ย
ไม่ นี่แหละเนี่ยกินได้ปะ แม่งเอือ เอือ เอือ อืม ไปเลยครับ อุ้ยพี่บอล กันเลย มาเลยมาเลย เนื้อ อือหือ อือหือ ลอยละลิ้วโอ้ยเบื่อ เจ็บไหม ที่คงควายอยู่เนี่ย โอ้ กลับบ้านดีกว่า รู้สึกเหนื่อย เหนื่อยแล้ว โอ้บ้านที่อยู่ทางนี้นะ ตายดีกว่า สิ้นชีวิตแล้วก็ตายในที่สุด เกมนี้มันบ้าคลั่งจริง ตัวมันเป็นอย่างนี้แหละ แต่เมื่อกี้เราไปเนี่ย โอ้โห ลงมาได้เดี๋ยวเราไปชีวิตกันดีกว่า เอ้ย เฮ้ยอะไรเนี่ย อ้า โอ้ยรวมด้วยช่วยจิต สุดคอแมป อุ้ยสวยจัง นี่ ขึ้นมานี่ได้ประโยชน์มาก แค่สักไม่เกิน แค่10 นาทีก็ได้ โอ้ยลงไปอย่างนี้เลยโอ้ไปด้วยกันว้าว โอ้โห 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 ว้าว สนุกมากเลยสตรีมเป็นสุขอแมปเลยอะ เอาไปด้วยกันอีกไปเลย ไป เด้อเด้อเอ้าทำไมแดงนี่ gosh dang it นะ จุดขอบเป็นปี โอ้โห ไปกันอีกโอ้โห ไปเลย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 สุดคอแมปสุดคอแมป ไปเลยแถวๆ ชื่ออะไรไปไป โอเค โอ้ยวู้ฮู้
รู้สึกเลยละ
ลง งั้นก็วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนโอ้ย โดนดีๆยืนดีๆวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไม่เอาดีกว่า ตัดอ้าว